เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับ ก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของพายุกับประเทศไทยเราจะได้เจอได้เจอกันสักกี่ลูกนะครับในปีนี้พูดคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลในช่วงเล่าอนาคตนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set จากธนาคารออมสินเป็น box set ไดอารี่นะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้น ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมซึ่งผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ส่วนการจัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตรวจอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมซึ่งผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ส่วนการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถยื่นขอสินเชื่อได้หมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคำถามคือว่าการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินได้ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงมาอีกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยทุกกลุ่มโดยอัตราดอกเบี้ยเมื่อมีการปรับลดแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้าเก้าห้า นะครับซึ่งการปรับลดในครั้งนี้ถือเป็นการปรับลดครั้งที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อรวมแล้วครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยเท่ากับปรับลดลงไปแล้วร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ด้วยกันโดยการปรับลดครั้งที่สองนี้จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นระยะเวลานานหกเดือนนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับจะทำการปรับปรุงผิวการจราจร ซึ่งเป็นคอนกรีตบริเวณ ช่องด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษกาญจนาภิเษกหรือว่าบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับดังนั้นจึงมีความจำเป็นจะต้องเบี่ยงช่องทางการจราจรบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษ ที่ด่านปู่เจ้าสมิงพรายในช่องที่หนึ่งช่องที่สองและก็ช่องที่สาม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยแบ่งช่วงเวลาของการดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ ช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่หกพฤษภาคมจะทำการปิดการจราจรช่องทางที่สาม วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมจะปิดการจราจรช่องทางที่สองนะครับแล้วก็วันที่สิบสามพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคมจะปิดการจราจรช่องทางที่สอง ช่องทางที่สามนะครับซึ่งในการนี้การทางพิเศษได้ทำการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็มีการติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบแล้วนะครับเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางพิเศษได้ทราบล่วงหน้าอย่างไรก็ตามครับการทางพิเศษต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำนักงานกสทช.ขอแจ้งเตือนกรณีที่มีประชาชนได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วแอบอ้างว่าสำนักงานกสทช.ให้มีการยืนยันตัวตนผู้ถือครองซิมการ์ดตั้งแต่หนึ่งหมายเลขขึ้นไปนะครับว่าขอให้รีบยืนยันตัวตนก่อนโดยระงับสัญญาณซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวในทางสำนักงานกสทช.ขอชี้แจงดังต่อไปนี้นะครับประการแรกการยืนยันตัวตนตามมาตรการของกสทช.เนี่ยกำหนดให้ผู้ถือครองซิมการ์ด ตั้งแต่หกหมายเลขขึ้นไป ต่อหนึ่งค่ายนะครับต้องไปยืนยันตัวตนส่วนผู้ที่ถือครองซิมการ์ด หนึ่งถึงห้าหมายเลขต่อหนึ่งค่ายเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับ ประการที่สองครับเว็บไซต์ลงทะเบียนที่แอบอ้างมาพร้อมกับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยไม่ใช่เว็บไซต์จริงของสำนักงานกสทช.เว็บไซต์ที่ถูกต้องคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และการลงทะเบียนยืนยันตัวตนเนี่ยผู้ถือครองซิมการ์ดสามารถลงทะเบียนผ่านเครือข่ายซิมการ์ดที่ท่านถือครองได้โดยตรงนะครับสำนักงานกสทช.ก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังถ้าหากว่าได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่มีการส่งลิงก์มาให้อย่าหลงเชื่อแล้วก็กดลิงก์ที่ส่งมาพร้อมกับ เอส เอ็ม เอส ทันทีนะครับแต่ขอให้มีการตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามแหล่งที่มาของ เอส เอ็ม เอส ก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่ถูกมิจฉาชีพเนี่ยหลอกลวงแต่ถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็ความติดต่อขอความกรุณาติดต่อได้ที่ผู้ให้บริการเครือข่ายที่ท่านใช้บริการนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าอนาคตครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณสมควรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับ เดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะฮะปีนี้เราจะเจอพายุสักกี่ลูกครับ
พายุนะครับ ตอนนี้ยังเรื่องพายุโซนพายุหมุนเขตร้อนนะยังยังไม่มีสัญญาณ
ยังไม่มีสัญญาณอืม
แต่พายุฤดูพายุฤดูร้อนเนี่ยกำลังมีสัญญาณมาแล้วครับ
เมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่ฮะ
สัญญาณ วันที่สามนี่น่าจะเริ่มนะครับภาคอีสานภาคเหนือตอนบนก่อน
วันศุกร์นี้ฮะอืม
นะครับ วันศุกร์นะเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะเริ่มมีฝนโปรยปลายมาแล้วล่ะนะครับ
ครับ
หลายคนก็บ่นเหลือเกินคิดถึงฝนเหลือเกินตอนนี้ร้อนร้อนจริงๆครับ
ฮะ
อากาศร้อนครับ
ยิ่ง ภาคเหนือยิ่งหนักไหมฮะอากาศเนี่ยเห็นบอกว่าที่ที่อะไรนะฮะลำปางไหมฮะสี่สิบสี่องศา
ภาคเหนือนี่ ครับ ครับภาคเหนือที่เถินเนี่ย
เถินใช่ไหมฮะอ๋อ
ลำปางเนี่ย สี่สิบสี่จุดสอง
โอ้โห
ครับ ปีนี้ทำลายยังยังเป็นสถิติของปี
จุดสองด้วย
ปีนี้อยู่ครับ
ครับทำไมมันร้อนที่เถินนะฮะเพราะอะไรฮะ
ครับ ก็คือที่จริงมันก็ร้อนหลายหลายหลายจังหวัดนะครับ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากว่าสภาพของอากาศตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตั้งแต่ ต้นปีมาแล้วก็มาจนกระทั่งถึงเดือนเมษาเนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏว่า เดือนเมษายนเนี่ยมีฝนตกน้อยมากปีนี้นะครับมีอยู่แค่ช่วงเดียวนะช่วงเก้าวันที่เก้าที่สิบ แต่ว่าก็ไม่ทำให้อุณหภูมิของแถวจังหวัดลำปางแถวทางภาคเหนือนะครับลดลงได้เลย
ครับ
ก็ยังแต่แต่อยู่ที่สี่สิบนะครับในพื้นที่เหล่านั้นทีนี้พอหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยอุณหภูมิก็ยังไม่มีตัวแปรอื่นนะ
อืม
อุณหภูมิก็ยังร้อนจัดต่อเนื่องมาสี่สิบสอง สี่สิบสามแล้วบางเผลอๆก็มีสี่สิบสี่มาด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ ดวงอาทิตย์เนี่ยเริ่มตั้งฉากกับทางด้านพื้นที่ภาคเหนือมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ในบริเวณกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็ มีสถิติใหม่ๆเกิดขึ้นหลายพื้นที่ครับคุณพิรพัฒน์ก็เรียนท่านผู้ฟัง
อ่าตอนนี้เป็นเป็นข่าวแล้วนี่ฮะใช่ไหมฮะดัชนีความร้อนเนี่ย
จะ สามสิบแปดกว่าจังหวัดครับที่เรารวบรวมมาเนี่ยปรากฏว่า ทะลุเดือดเลย
โอ้โห
<laughs> ทะลุอากาศร้อนคือเดิมสถิติของจังหวัดนะครับยัง ปีนี้เนี่ยถูกทำลายในหลายจังหวัดนะครับเพียงแต่ว่าอุณหภูมิสูงสุดของไทยเนี่ยยังยังไม่ได้ทำลายนะครับก็ยังสูงสุดอยู่ที่จังหวัดลำปางที่เถินเนี่ย
ครับ
สี่สิบสี่จุดสอง ครับในขณะนี้
อืมครับพายุที่จะเกิดเนี่ยเอ่อเขาเรียกพายุโซนร้อนหรือเปล่าฮะ
พายุฤดูร้อนครับคุณพิรพัฒน์
ไม่ไม่ใช่สิพายุฤดูร้อนนะฮะอ่าครับลักษณะมันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนกับหน้าฝนปกติไหมฮะ
ครับ พายุฤดูร้อน ก็เป็นพายุที่จะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ประมาณวันที่สามที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยครับแล้วก็เผลอๆก็อาจจะต้องมีลูกเห็บ
ครับ
มาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่มันจะมาพร้อมกันในคำว่าพายุฤดูร้อนนะครับซึ่งว่าที่จะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามในขณะนี้ก็คือว่าพอมันเกิดอากาศที่มันร้อนสุดขั้วแบบนี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
สุดโต่งแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเวลาที่เกิดพายุฤดูร้อนมันจะมีความรุนแรง
อืม
นะครับรุนแรงแล้วก็มีสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับอาจจะเวลาไปฝนก็ตกหนัก
ครับ
นะครับอาจจะตกหนักเฉพาะที่นะครับอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
บางจุดบางพื้นที่ลมแรงฝนตกหนัก อาจจะเกิด เรื่องของฟ้าผ่าอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งก็ก็จะว่าตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ยเริ่มจะมีเรื่องของคลื่นกระแสลมตะวันตกมาบ้างในช่วงแรกนะครับตอนตอนบน
ครับ ลมตะวันตกใช่ไหมฮะ
ประกอบกับมีอ่าคลื่นกระแสลมจากทางด้านประเทศเมียนมานะครับแล้วก็มีลมแนวลมสอบนะครับลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าไปทางทางขอบทางด้านภาคอีสานซึ่งก็จะทำให้กลุ่มฝนนี่เกิดขึ้นได้
ครับ ฮะ
นะครับก็จะขยับจากทางอีสานมาภาคตอนออกมาภาคกลางนะครับเทียบนครภาคใต้เนี่ยแนวนี้ก็ น่าจะได้รับอานิสงส์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมการรับมือก็คือเรื่องของลมกระโชกแรงนี่แหละครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะมีความรุนแรงเพราะตอนนี้มันมันร้อนเหลือเกินร้อนจัดมากๆนะอันนี้ก็อยากจะเตือนอยากจะแจ้งทางท่านผู้ฟังที่รับฟังเราอยู่เนาะคุณจุลพัฒน์
ร้อนจัดอืม ครับ ครับ
ให้เตรียมรับมือนะครับครับ
อ่าครับทีนี้เอ่อเนื่องจากพายุฤดูร้อนเนี่ยมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ไปมันไปไม่นานหรอกแต่ว่าไอ้ไอ้เจ้าฤดูฝนจริงๆจังๆเนี่ยจะมาประมาณเมื่อไหร่ได้ฮะ
ครับ ครับ อ่าฤดูฝนนี่หลายคนก็ตาถามมาเนาะว่า
คิดถึงคิดถึง
เอ๊ะมันจะเริ่มเมื่อไหร่นะแนวโน้มมันจะมีสัญญาณมาหรือยังตอนนี้ก็
ครับ
ถ้าเป็นแนวแบบนี้นะครับเรื่องของกระแสลมปกติ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมฝนเราเนี่ยจะกำเนิดก็ประมาณสักกลางเดือนนะครับกลางเดือนกลางเดือนพฤษภาคมแต่ตอนนี้ก็เริ่มส่งลมตะวันตกเข้ามาแล้วล่ะนะครับถึงแต่ว่าอาจจะยังไม่ไม่แน่ทิศก็คืออาจจะมีทิศทางแปรปรวนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่มีลมใต้บ้างตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้บ้างช่วงเปลี่ยนถ่ายแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ อืม เอ๊ะคุณคุณตะพลเดี๋ยวขอโทษผมผมสังเกตนะฮะว่าปกติผมเวลานอนนอนดูทีวีช่วงเย็นๆอยู่ที่บ้านเนี่ยลมมันจะมาจากทางตะวันตกใช่ไหมฮะตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น ครับ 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 ใช่ครับตอนนี้เป็นลมตะวันตกครับเพราะว่า
อ๋อเหรอฮะอ๋อ ลมแรงด้วยนะ
ลมแรงครับเนี่ยคือคือสิ่งที่
อืม
ที่เป็นปัญหาว่าปีนี้เนี่ยลมที่เราพัดปกคลุมส่วนใหญ่ในช่วงมีนาเมษาเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กลายเป็นลมตะวันตกทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วลมพวกนี้ลมแรงอะลมแห้ง
อ่าอ่า
เนาะนอกจากจะพัดเอาฝุ่นเอาควันมาด้วยพัดเอาความร้อนมาให้เราด้วย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ผ่านทะเลนะครับลมประเภทนี้จะพัดผ่านทางด้านแถว
ฮ่าฮ่า
ปากีสถานบังกลาเทศทางที่ร้อนๆนะครับอาจจะฟังแล้วก็มาผ่านเมียนมายังโชคดีว่าเรายังพอมีภูเขากั้นอยู่ครับ
อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิทางภาค อีสานภาคเหนือของเราก็ ที่มันร้อนๆเนี่ยมันมาจากมวลอากาศเย็นเอ้ยมวลอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่นะครับเนื่องจากความร้อนแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของลมที่มาจากกับคลื่นความร้อนเนี่ยมันอาจจะยังมาไม่ถึงตอนนี้ก็จะมา
อ๋อ แต่ถ้าเป็นลมมรสุม
อ่ามาจบมามาอ่ามาเรียกว่ามาจบอยู่ที่ภาคทางทางประเทศเมียนมา
กับ
เนาะมันอุณหภูมิเมียนมานี่ก็วันก่อนที่เราเช็คนะครับ
เท่าไหร่ฮะ
อ่าสี่สิบ อ่าสี่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดบางพื้นที่ก็ยัง
โอ้โห
สี่สิบแปด องศาครับคุณสุรพัฒน์ ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นที่น่าสังเกตเหมือนกันปีนี้นะครับ
หนักนะฮะ
หนักหนักอยู่ครับถ้าความร้อนแบบนี้คือเวลามันเกิด
อืม
ความสุดขั้วแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับถ้าบ้านเราจะอาจจะเจอลักษณะอากาศที่มันสุดขั้วอย่างเช่นถ้าร้อนจัดแบบนี้เนาะหลังจากนี้อ้าวฝนตกก็ตกหนักจัดตกหนักเลยลมลมแรงเลยประมาณนี้ครับอาจจะมีได้
อืม นั่นนี่ครับ เพราะฉะนั้นหลังวันที่สิบห้าหลังกลางเดือนไปแล้วผมผมไม่เจาะจงวันแล้วกันนะครับอาจจะมีบวกบวกลบกันไปว่ากันไปฤดูฝนเข้ามาจะเป็นทางการเนี่ยมันจะตกหนักไหม
นะ ครับ ครับ คาดว่านะครับกว่าลมที่มันจะเข้าที่เข้าทางนะครับคือเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ชัดเจนก็น่าจะอยู่ประมาณสักสัปดาห์ที่สามปลายสัปดาห์ที่สามหรือต้นสัปดาห์ที่สี่
ปลายเดือน ฮะฮะ
ราวๆนั้นนะครับเพราะว่า
อืม
ดูจากพื้นที่ฝนถ้าฝนตกตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปโอเคเงื่อนไขของฝนมันจะมีอยู่สองสามเงื่อนไขที่เราพิจารณา
ครับ
นะครับเงื่อนแรกก็คือเรื่องของการกระจายของฝนอย่างน้อยก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะกระจายในตกต่อเนื่องสามวันสี่วันติดติดกันนะครับปริมาณก็กระจายได้เกือบ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วประเทศ
ครับ
นะเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของทิศทางลมครับที่สำคัญก็คือกลายเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ค่อนข้างจะพัดแน่ทิศนะครับก็คือพัดเป็นสัปดาห์ก็คือต่อเนื่องกัน
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญซึ่งดูแล้วแนวโน้มก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าช่วงกลางสัปดาห์กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับลมน่าจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มากขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นการกระจายของฝนดูจะดีขึ้น
ครับ
นะครับถึงว่าว่าช่วงปลายปลายเดือนอาจจะยังไม่มากแต่ว่าก็ก็เป็นการส่งสัญญาณเบื้องต้นในช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะประมาณสักปลายสัปดาห์ที่สามต้นสัปดาห์ที่สี่ราวๆนี้ แต่ว่าต้องทำใจอย่างหนึ่งครับคุณพัฒน์ว่า
ทำไมฮะ
ต้นฤดูฝนปีนี้เนี่ย ฝนอาจจะยังไม่มากนะครับอาจจะอาจจะพอมีมาบ้างแต่ว่ายังการกระจายก็ยังไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะครับ
เอาเหอะให้ชื่นใจหน่อย ครับ
แต่ก็มีข่าวดีว่าช่วงมิถุนาในมิถุนาปกติเราจะมีช่วงบ้างเว้นนะครับคือฝนน้อยเออก็ปีนี้ก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อาจจะมีฝนต่อเนื่องกันได้อยู่นะครับแต่ยังก็ตามนี่ช่วงฤดูฝนปีนี้ก็ช่วงแรกก็อาจจะนี่แหละครับอาจจะฝนน้อยมันต้องวางแผน การเพาะปลูกให้ดีนะปีนี้
ฮะฮะครับ
ครับ
อ่าส่วนไอ้เจ้าพายุประจำฤดูกาลของเขาเนี่ยจะมาประมาณเมื่อไหร่ได้ฮะ
ก็ พายุถ้าเป็นพายุหมุนเขตร้อนนะครับก็เข้าใจว่าถ้าเกิด
ครับ
ช่วงมิถุนาเนาะมิถุนาเนี่ยน่าจะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำทางเหนือ
เอาเอา ที่มันขึ้นที่เวียดนามด้วยนะฮะยังไม่ใช่ของไทย
ใช่ครับน่าจะตอนนี้ก็คือเอ่อน่าจะขึ้นไปทางจีนก่อนในจีนจีนตอนใต้เมืองกวางตุ้งเมืองกวางโจวอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางแถวมณฑลกวางตุ้ง
อ่าครับแล้วไล่ลงมาอืม ครับ
อ่าแล้วค่อยๆไล่ลงมาตอนนี้ต้องดูว่าร่องมรสุมเนี่ยเข้ามาพาดผ่านอยู่ไหมถ้าเกิดว่ามันมีร่องมาผสมนะครับเราก็ค่อยๆขยับ
อืม
นะครับก็ลงมาทางภาคเหนือเราๆสักกรกฎาคมสิงหานะก็จะเป็นช่วงที่ฝนเริ่มตกชุกแล้วนะครับในช่วงนั้นนะครับ
อ่าลงมา ครับ อ๋อครับนะ
ก็ เรื่องร้อนเนี่ยอดทนไปอีกนิดนึงสักสองสามวันเนี่ยครับน่าจะเริ่มคลี่คลายเนาะแต่เรื่องฝนฟ้าคะนองมาต้องระวังกันต่อครับ
นิดหนึ่ง ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกข้อมูลกับคุณผู้ฟังนิดหนึ่งกันแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับที่อากาศมันร้อนขนาดนี้เพราะถ้าเกิดไปดูใน ซี เอ็น เอ็น ก็ได้หรือว่าจะดูในแผนที่อากาศก็ได้เนี่ยนะครับ อินเดียเนี่ยเขาจะหนักกว่าเราคือประมาณเกือบเกือบจะห้าสิบโดยเฉพาะแถบแถบตอนกลางของอินเดียซึ่งก็เป็นทะเลทรายนะครับทีนี้ไอ้เจ้าความร้อนที่ว่าเนี่ยมันก็แผ่ขยายออกมา ด้านบนคือเทือกเขา หิมาลัยเขาจะไม่ขึ้นไปถึงขั้นนั้นเพราะอากาศมันยังเป็นกรดอยู่เขาก็จะมาเรื่อยๆออกทางตะวันตกตะวันตกมาเรื่อยๆนะครับผ่านบังคลาเทศ ผ่านทางพม่านี่แหละแล้วก็มาเข้าบ้านเราโชคดีที่เรามีเขานะครับถ้าเราไม่มีเขาเนี่ยอาจจะได้เจอสี่สิบห้า สี่สิบหกอาจจะถึงสี่สิบแปดด้วยซ้ำไปในบางพื้นที่ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวภาคเหนือช่วงแรกก่อนละกันวันที่สาม สี่ ห้า แล้วก็หกซึ่งเป็นวันหยุดยาวลองวีคเอนด์เนี่ยนะครับระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามาแน่นอนละครับอาจจะมีเรื่องของลูกเห็บตกบ้างอะไรบ้างก็จอดรถจอดลาหาที่จอดให้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญอะไรที่มันต้องผูกมัดเอาไว้ก็มันมัดกันไว้หน่อยละกันนะครับเพื่อความปลอดภัยเอาละครับผมไปเฉลยคำถาม วันนี้ถามคุณผู้ฟังครับว่าสินเชื่อออมสินรีไฟแนนซ์เพื่อสังคมนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ออกมาแล้วมีจุดมุ่งหมายต้องการช่วยเหลือลูกหนี้สี่กลุ่มด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยกลุ่มบัตรเครดิตนะครับกลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลกลุ่มนาโนไฟแนนซ์และก็กลุ่มสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับ สินเชื่อนี้ สามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้แต่คำถามคือว่าการจัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่ คำตอบคือไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ